ครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตมีเพื่อนถามเข้ามาว่า control สถานีลิงก์ทำไงด้วย DTMF นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานีลิงก์หรือว่าเอ่อ Echolink Hotspot เราสามารถ control ได้นะครับ ย้าย Conference หรือว่าเราจะไป test อุปกรณ์ test เสียงนะครับ เราก็ใช้ DTMF ที่มากับวิทยุสื่อสารของเราเนี่ยครับ control ได้นะครับ โดยกด พี ที ที แล้วส่ง command แรกไปก่อนเนาะเป็น command sharp นะครับ disconnect ก็กด พี ที ที กด sharp ไปแล้วปล่อยนะครับ
Conference, Tango, Alpha, November, India, disconnected.
จนได้ยินเสียงว่า disconnect อ่าจากนั้นเราก็ใส่เลยครับ เลขหมายปลายทางครับ แล้วกด sharp ครับ
Nine, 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 unknown command.
อ้าวแสดงว่าไม่มีเดี๋ยวกดไป Echo Test นะครับ มันต้องเป็น เก้าสี่ ตัวครับ
Connecting to conference, Echo test. Connected.
อ่า แค่นี้ครับ
Welcome to the Echolink test server.
เรา สามารถ control ได้ ง่ายๆเลยครับ
This server records your transmissions and plays them back to help you adjust your transmitted and received audio.
ด้วย DTMF นะครับ
Please feel free to connect as often as you like.
ครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ test one two three test test ครับ เมื่อเรา test จบหรือว่าเราคุยกับเพื่อนจบแล้วจาก conference อื่น เราก็ย้ายกลับมาที่ตานี conference หรือว่าที่ node ที่เรา standby นะครับ โดยการกด sharp กด พี ที ที แล้วก็กด
Conference, Echo test, disconnected.
sharp จนได้ยินเสียงว่า disconnect แล้วก็รอนะครับ รู้สึกว่าจะตั้ง default ไว้ที่ สิบห้า หรือ ยี่สิบ วินาทีเนี่ย มันก็จะกลับมา แต่ว่าถ้าเกิดเราเรารู้เลยแล้วก็กดไปเลยเนาะของตานีก็ หกแปดแปด ห้าแปด ก็กดไปได้เลยครับ
Connecting to conference,
เห็นไหมครับ มันก็จะ ไปได้เลยครับ
Tango, Alpha, November, India.
แค่นี้ครับ
Connected.
ง่ายง่ายง่ายครับเพื่อนๆ